วัสดีครับเพื่อนๆทราบกันไหมครับว่าปัญหาส่วนใหญ่แล้วนะครับในมือถือ Android ของเราเนี่ยเป็นเพียงแค่ปัญหาทางด้านตัวแอปพลิเคชันนะครับเราไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องไปคืนค่าโรงงานทุกครั้งนะครับเพราะว่าการคืนค่าโรงงานเนี่ยถึงแม้จะแก้ปัญหาได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราจะต้องเสียเวลานะครับมาตั้งค่ามา login Facebook ไลน์ แอปพลิเคชันเกมต่างๆต้องมา sync ข้อมูลอีกนะครับยุ่งยากขนาดเพื่อนๆลองนึกดูถึงวันที่เราไปซื้อโทรศัพท์มาวันแรกสิครับ เราต้องใช้เวลาตั้งค่านานแค่ไหนครับกว่าที่มือถือเนี่ยจะ มีค่าต่างๆถูกใจการใช้งานเราเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดของมือถือ Android โดยที่ข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ในแอปในเกมต่างๆเนี่ยไม่หายนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนจะไปดูวิธีการรีเซ็ตกันครับเดี๋ยวผมเปิดโชว์ข้อมูลให้ดูก่อนนะครับว่าข้อมูลไม่หายจริงๆนะครับอ่ะ เปิดนี่ Facebook นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวแอป ไลน์ นะครับแอป ไลน์ นี่นะฮะ นี่หน้าแชทนะครับ โอเคหน้าโปรไฟล์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดเกมให้ด้วยนะครับหนึ่งเกมนะฮะ ให้ดูไว้นะครับใช้วอลอาร์อันแล้วกันนะครับนี่นะฮะ มีหน้าจออยู่นะครับมีเกมมีแชทอะไรต่างๆที่อยู่ใน clan นะครับโอเคทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าเลยครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่เมนูการตั้งค่าของมือถือ Android นะครับ นี่ฮะเมนูการตั้งค่าเลยนะครับ แล้วเลื่อนหา การจัดการทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นเมนูของมือถือ SAMSUNG นะครับยี่ห้ออื่นก็อาจจะขึ้นแตกต่างกันไปนะครับอ่ะของ SAMSUNG เนี่ยจะอยู่ในการจัดการทั่วไปนะครับ ปึ๊บนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเข้ามาหน้านี้เพื่อนๆจะเห็นรีเซ็ตนะครับ เราก็กดเลยครับ อ่าทีนี้จะมีคำสั่งรีเซ็ตหลายอันนะครับอันที่เรา ห้ามไปกดเลยนะครับถ้ายังไม่ได้ backup ข้อมูลก็คือการตั้งค่าโรงงานเอ่อรีเซ็ต ตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานอันนี้นะครับกดไปนี่คือแบบชิบหายทันทีนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้ backup ข้อมูลไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทั้งแอปทั้งเกมทั้งข้อมูลรูปภาพวิดีโออะไรต่างๆนะครับที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไว้หรือเซฟไว้ในเครื่องนะครับจะอันตรธานหายไปทันทีนะครับ อ่า ต่อไปนะครับรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายอันนี้ให้ใช้ในกรณีที่เอ่อเป็นปัญหาทางด้าน network นะครับอินเทอร์เน็ตค้างบ่อยนะครับเอ่อ Wi-Fi หลุดบ่อยนะครับเน็ตมือถือหลุดบ่อยอะไรพวกนี้ให้ใช้รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายแต่โดยปัญหาส่วนใหญ่ที่ Android เจอแล้วเนี่ยผมแนะนำให้แตะค่าบนนะครับคือตั้งค่าใหม่นะครับอันนี้ข้อมูลจะไม่หายแน่นอนไม่ต้อง backup นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับกดตั้งค่าใหม่นะครับ เขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเตือนนะครับว่าโทรศัพท์ของคุณเนี่ยจะถูกรีเซ็ตเป็นการตั้งค่าพื้นฐานจากโรงงาน ยกเว้นการรักษาความปลอดภัย ภาษา และการตั้งค่าบัญชีนะครับนั่นหมายความว่าพวกภาษาต่างๆนะครับการตั้งค่าบัญชีฟอนต์อะไรต่างๆเนี่ยจะ จะยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้น พวกริงโทนอะไรต่างๆเนี่ยที่เราตั้งไว้นะครับก็จะถูกทำการรีเซ็ตหมดนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวพวกริงโทนมัน เป็นค่าพื้นฐานของเครื่องอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับแล้วสิ่งที่เราห่วงคือพวกข้อมูลนะครับ การล็อกอินอะไรต่างๆมากกว่าโอเค เมื่อมั่นใจแล้วเรากด ตั้งค่าใหม่เลยนะครับ เขาก็จะให้ใส่รหัสพิน หน้าจอนะครับอของผมใส่สองห้า หกสามไปนะครับ อันนี้ตั้งให้มันง่ายๆไว้นะแล้วเราก็กดรีเซ็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมี บอกว่ากำลังเริ่มอุปกรณ์ใหม่เพื่อรีเซ็ตการตั้งค่านะครับ โปรดรอนะครับ อ่า นี้นะฮะก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ขั้นตอนทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เครื่องมันจะรีเซ็ตหมดเลยนะครับ ไม่ต้องรีสตาร์ทด้วยนะครับ อ่า เนี่ยนะฮะ มันจะปุ๊บปุ๊บอ่านี่ restart นะครับผม พูดผิดนะครับ restart นะครับ แต่ สิ่งที่ต้องลุ้นก็คือนี่เดี๋ยวเราไปดูหลัง restart นะครับ ว่าจะมี อะไรหายไปไหมนะครับ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยนะฮะ ขึ้นเป็น Galaxy เอส แปด มานะครับ อ่า นี่นะฮะ นี่ผมไม่ตัดต่อเลยนะครับ เอาสดๆเลยนะฮะ ให้เห็นเลยนะครับว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ในการ restart นะครับรีเซ็ตทั้งหมดของผมว่าอาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่าก็สามปีกว่าแล้วนะครับ Samsung Galaxy เอส แปด ตัวนี้นะครับ อืมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าอะไรหายไปบ้างนะครับ เครื่องตัวนี้ผมตั้งรหัสไว้นะครับ ใช้สแกนลายนิ้วมือไว้นะครับ เก็บลายนิ้วมือผมไว้สองนิ้วนะครับ อ่าลองดูนะครับ ถ้าถ้าข้อมูลหายเนี่ยลายนิ้วมือก็หายแน่นอนนะฮะอันนี้ลองกดเข้ามาดูนะฮะเห็นไหมฮะ ก็ใส่พินเหมือนเดิมนะครับสองห้าหกสามแนะฮะอย่างน้อยจำรหัส ล็อกหน้าจอผมได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมดูว่าลายนิ้วมือผมหายไหมครับ เดี๋ยวกดล็อกเครื่องก่อนนะครับ ล็อกเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ ลายนิ้วมือนะครับ เรียบร้อยนะครับลายนิ้วมือผมไม่หายนะครับ ไม่ต้องสแกนใหม่นะครับอ่าทีนี้มาดูแอปพลิเคชันของเรากันบ้างนะครับ อ่ามาดูที่ Facebook ก่อนเลยนะครับ ไม่หายนะไม่ต้องล็อกอินใหม่นะครับ รีเซ็ตหน้าจอมาให้ผมเรียบร้อยแล้วปกติผมไม่ได้ตั้งพวกปุ่ม back ปุ่มเมนูอะไรไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูแอปไลน์กันบ้างนะครับ ทีมเทอมหลุดไหมนะครับแชทหลุดไหมทีมยังอยู่นะครับแชทก็ยังอยู่นะฮะ เนี่ยประวัติไลน์สติ๊กเกอร์นะ มีนะครับนี่ ต่อไปนะครับเกมนะฮะ เกมต้องล็อกอินใหม่ไหมต้อง sync ใหม่ไหมนะครับ ก็ถ้าเกมนี้ได้เกมอื่นก็ได้ทุกเกมนะครับ เพราะว่ามันมาจาก Google Account เดียวกันนะฮะ อ่า โอเค นี่มันไม่เจอเน็ตนะ ไม่เกี่ยวกันนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะฮะ อ๋อ สิ่งที่ถูกรีเซ็ตไปนะครับ สิ่งที่ถูกรีเซ็ตไปคือ อ่า Wi-Fi ครับ อันนี้ไม่ได้ เมื่อกี้ไม่ได้เป็นเกมนะ เป็นเน็ตนะครับ เป็นเน็ต Wi-Fi นี่เดี๋ยวลองต่อใหม่นะครับ ดูว่าจะต้องตั้งค่า Wi-Fi ใหม่ไหมนะครับ อ่าอันนี้มันจะต้องใส่ Wi-Fi เข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวขอใส่ Wi-Fi ก่อนนะครับ ผมใส่รหัส Wi-Fi ผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แหม Wi-Fi ไม่เป็นไรครับ มันใส่ง่ายๆ การตั้งค่า อ่าลองกดเข้าเกมใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลเกมยังเหลือนะครับ กล่องยังเหลือหนึ่งกล่องที่ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ มาหมดนะครับ แชทแชน เอ่อ แชทแคนนะครับ แชทใน clan นะฮะ ก็ยังมีอยู่นะครับ โอเคนะฮะ ก็ลองดูให้ครบแล้วนะครับว่าข้อมูลไม่หายแน่นอนนะครับ อ่า มาดูพวกข้อมูลในแกลเลอรี่บ้างนะครับ ที่ผมมีอยู่ ตอนแรกอาจจะไม่ได้เปิดโชว์ไว้นะฮะ แต่ก็นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ข้อมูลยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้มาไอ้นี่ไว้นะครับ ข้อมูลมีนะครับ ก็มั่นใจได้นะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ ข้อมูลไม่หายแน่นอนนะครับ ก็ เดี๋ยวทวนเมนูให้อีกครั้งนะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่ การจัดการทั่วไปนะครับ รีเซ็ตนะครับ ตั้งค่าใหม่เท่านั้นนะครับ ตั้งค่าใหม่เท่านั้นนะครับ ถ้าจะล้างค่าโรงงานไป backup ข้อมูลก่อนนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย เท่าที่ผมแก้ปัญหาเครื่อง Android ตัวเองเนี่ย ผมใช้แค่ตั้งค่าใหม่ก็แก้ปัญหาได้เกือบทุกอย่างที่ผมเจอแล้วนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยปัญหาที่เราเจอเนี่ยบางทีก็เกิดจากการอัป patch Android ประจำเดือนเนี่ยนะครับ หรือบางคนไปลง ROM อัปเดต ROM ใหม่อะไรพวกนี้นะครับ คือแค่รีเซ็ตการตั้งค่าใหม่เนี่ยก็เหลือแหล่แล้วครับ ไม่ต้องไปถึงขนาดว่าต้องไปเอ่อ hard reset หรือไปคืนค่าโรงงานทุกครั้งนะครับ เสียเวลาการตั้งค่านะครับ เอาเวลาของเราไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ก็ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ